เมื่อถึงเวลาอันสมควรหลวงพี่สุมนก็ออกเดินธุดงค์ต่อไปเรื่อยๆตามเส้นทางที่ท่านตั้งใจไว้ท่านเดินผ่านป่าเขาและแม่น้ำลำธารอย่างสงบเงียบแม้จะเป็นเส้นทางที่บางช่วงเต็มไปด้วยความเงียบสงัดและทุรกันดารแต่หลวงพี่สุมนก็ยังคงรักษาจิตให้มั่นคงและใช้ช่วงเวลานั้นในการฝึกสมาธิ ในบางหมู่บ้านที่ท่านผ่านท่านก็จะหยุดแวะพักชั่วคราวเมื่อชาวบ้านรู้ว่า ท่านเป็นพระธุดงค์ก็จะมาน้อมนำข้าวปลาอาหารมาใส่บาตรและขอฟังธรรมจากท่านหลวงพี่สุมน จึงใช้โอกาสนั้น เทศนาธรรมเรื่องการรักษาศีลการดำเนินชีวิตด้วยความพอเพียงและการมีเมตตาต่อกันชาวบ้านต่างรู้สึกซาบซึ้งและได้ข้อคิดที่นำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน การเดินธุดงค์ของหลวงพี่สุมนยังคงดำเนินไปอย่างไม่เร่งรีบด้วยจิตใจที่ตั้งมั่นในธรรมและความสงบสุขท่านแผ่เมตตาให้กับทุกสรรพสิ่งที่พบเจอทั้งต้นไม้แม่น้ำภูเขาและสัตว์ป่าน้อยใหญ่ในเส้นทางนั้นเป็นการเดินทางที่เต็มไปด้วยความร่มเย็นทั้งแก่ท่านเองและแก่ผู้คนที่ได้พบเจอตลอดทาง เมื่อหลวงพี่สุมนธุดงค์มาจนถึงหมู่บ้านในป่าติดชายแดนท่านได้พบกับหมู่บ้านเล็กๆที่อยู่ท่ามกลางธรรมชาติอันสงบเงียบ แต่ที่วัดในหมู่บ้านนั้นกลับไม่มีพระสงฆ์จำวัดอยู่ชาวบ้านที่นี่ไม่มีใครเป็นผู้นำทางด้านธรรมะ จึงพากันขาดที่พึ่งทางใจบ้างก็เล่าถึงปัญหาความขัดแย้งภายในหมู่บ้านที่ไม่มีใครช่วยเตือนสติเมื่อชาวบ้านเห็นหลวงพี่สุมนมาเยือนต่างพากันยินดีและขอร้องท่านให้อยู่จำวัดชั่วคราวเพราะต่างหวังจะได้รับการสั่งสอนและให้คำแนะนำในการใช้ชีวิตหลวงพี่สุมนเห็นความตั้งใจและความศรัทธาของชาวบ้านจึงตกลงที่จะพักจำวัดอยู่ที่นี่สักระยะเพื่อช่วยฟื้นฟูศีลธรรมและส่งเสริมการอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขให้กับหมู่บ้านนี้ ในช่วงเย็นของวันแรกหลวงพี่สุมนได้จัดการทำวัดเย็นชาวบ้านทั้งหลายก็มาร่วมกันสวดมนต์นั่งสมาธิและฟังธรรมเทศนาหลวงพี่ได้สอนหลักธรรมง่ายๆเกี่ยวกับความเมตตาและการให้อภัยทำให้ชาวบ้านรู้สึกจิตใจสงบ และเต็มไปด้วยความร่มเย็นหลายคนกล่าวสาธุและรู้สึกมีแรงบันดาลใจในการปรับปรุงตนเองให้ดีขึ้น การมาของหลวงพี่สุมนครั้งนี้ทำให้วัดของหมู่บ้านเล็กๆนี้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งชาวบ้าน จึงตั้งใจจะช่วยกันดูแลวัดและมาอาศัยธรรมะเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต หลังจากชาวบ้านแยกย้ายกันกลับตาพรชายแก่ผู้มีความศรัทธามากได้อาสาจะนอนที่วัดในคืนนี้เพื่อช่วยหลวงพี่สุมนหากมีสิ่งใดที่ต้องการช่วยเหลือเนื่องจากวัดนี้ไม่มีพระอยู่มานานแล้วตาพรจึงอยากให้หลวงพี่รู้สึกอุ่นใจมีคนคอยช่วยดูแลคืนนั้นเองเมื่อทุกอย่างเงียบสงัดตาพรก็นั่งอยู่ใกล้กุฏิของหลวงพี่เขารู้สึกสงบอย่างไม่เคยเป็นมาก่อนท่ามกลางความมืดและความเงียบของป่าตาพรเห็นว่าการมาของหลวงพี่สุมนเหมือนเป็นแสงสว่างเล็กๆให้หมู่บ้านที่ห่างไกลนี้เขาจึงมุ่งมั่นที่จะช่วยดูแลวัดให้อยู่ในสภาพที่ดีเพื่อให้ หลวงพี่ได้ปฏิบัติธรรมได้อย่างสะดวกสบายในเช้าวันถัดมาตาพรตื่นแต่เช้ามืดเตรียมน้ำดื่ม และกวาดลานวัดอย่างขยันขันแข็งเมื่อหลวงพี่ออกมาจากกุฏิก็เห็นเอาความตั้งใจของตาพรท่านขอบคุณในความช่วยเหลือตาพรตอบด้วยเสียงหนักแน่นว่าข้าจะอยู่ช่วยหลวงพี่ตราบใดที่หลวงพี่ยังอยู่ที่นี่จะได้ช่วยกันรักษาความสงบของวัดและให้ชาวบ้านได้มีที่พึ่งทางใจอย่างแท้จริง ตาพรเดินตามหลวงพี่สุมนไปบิณฑบาตในเช้าวันนั้นด้วยความกระตือรือร้นเขาคอยชี้เส้นทางให้หลวงพี่เพราะตาพรคุ้นเคยกับหมู่บ้านและเส้นทางในป่ารอบๆเป็นอย่างดี เขาคอยบอกหลวงพี่ถึงบ้านของผู้คนที่มักจะใส่บาตรและยังชี้ทางลัดในหมู่บ้าน ที่ไม่ค่อยมีใครรู้จักทำให้การบิณฑบาตนั้นสะดวกและราบรื่น ชาวบ้านที่เห็นต่างทักทายตาพรอย่างเป็นกันเองขณะที่บางคนที่ไม่คุ้นเคยกับหลวงพี่สุมนก็เข้ามาร่วมใส่บาตรด้วยความเคารพท่าทางที่เงียบและอ่อนโยนของหลวงพี่สุมนสร้างความศรัทธาให้กับชาวบ้านเรื่อยมาขณะที่ตาพรก็ภาคภูมิใจที่ได้มีโอกาสช่วยเหลือหลวงพี่และเขาหวังว่าการบิณฑบาตครั้งนี้จะทำให้ชาวบ้านยิ่งเกิดความเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนา หลังจากหลวงพี่สุมนฉันเช้าเสร็จเรียบร้อยตาพรก็ลงมือเก็บกวาดศาลาด้วยความตั้งใจเขาปัดฝุ่นและเช็ดถูพื้นศาลาอย่างระมัดระวังเนื่องจากศาลาไม่ได้รับการดูแลมานานทำให้มีฝุ่นและสิ่งสกปรกมากมายตาพรทำความสะอาดอย่างประณีตและใช้เวลาอยู่พอสมควร ขณะที่เขากำลังทำงานอยู่หลวงพี่สุมนก็สังเกตเห็นความตั้งใจของตาพรท่านจึงกล่าวกับตาพรว่าโยมพรทำด้วยความตั้งใจดีเช่นนี้เป็นกุศลยิ่งนัก การช่วยเหลือวัดนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งของการสร้างบุญกุศล ซึ่งจะนำความสงบเย็นมาสู่ใจเราเช่นกัน ตาพรฟังแล้วรู้สึกปลื้มปิติมากเขายิ่งตั้งใจทำความสะอาดศาลาด้วยความเบิกบานใจมากยิ่งขึ้นและหลังจากนั้นเขาก็ตั้งใจว่าจะช่วยดูแลวัดนี้ให้สะอาดและเป็นระเบียบอยู่เสมอตาพรเล่าให้หลวงพี่ฟังตนเองก็ไม่มีใครลูกมีก็เสียกันไปหมดแล้วทรัพย์สมบัติที่มีก็ไม่รู้จะให้ใคร เมื่อได้ยินเรื่องราวของตาพรหลวงพี่สุมนก็กล่าวด้วยความเมตตาว่าโยมพรการที่เราต้องสูญเสียคนที่รักไปนั้นเป็นธรรมดาของชีวิตไม่มีสิ่งใดที่ยั่งยืนเป็นนิรันดร์แม้ทรัพย์สินที่โยมพรมีหากเก็บไว้อย่างไร้จุดหมายก็ไม่อาจจะนำมาซึ่งความสงบสุขที่แท้จริงแต่หากโยมตั้งใจทำบุญด้วยทรัพย์สินเหล่านี้นำไปช่วยเหลือคนที่ขาดแคลนหรือสร้างประโยชน์ให้กับวัดก็จะเกิดกุศลที่นำพาความสงบมาสู่ใจ ตาพรนิ่งฟังแล้วตอบด้วยแววตาสงบขึ้นขอรับหลวงพี่ถ้าเช่นนั้นข้าจะตั้งใจช่วยดูแลวัดนี้ให้ดีและจะใช้ทรัพย์สินที่มีช่วยบูรณาวัด เพื่อให้วัดนี้เป็นที่พึ่งทางจิตใจของชาวบ้านต่อไปแม้ข้าจะไม่มีลูกหลานแต่การทำสิ่งดีๆก็เหมือนทิ้งมรดกให้คนรุ่นหลังได้ใช้ประโยชน์ หลวงพี่สุมนกล่าวด้วยความยินดีที่เห็นตาพรมีจิตใจตั้งมั่นในการทำความดีแล้ว ท่านก็กล่าวให้พรว่าขอให้โยมพรมีความสุขกายสบายใจเป็นที่พึ่งพิงทั้งแก่ตนเองและผู้อื่นบุญกุศลที่โยมตั้งใจทำนี้จะเป็นแสงสว่างให้จิตใจโยมได้พบกับความสงบสุขตลอดไป